ถ้าเราชกใครนะแทงใครไปที่หัวใจครับเสนอขอแก้สองเจ็ดหนึ่งมาตราเดียว
ยังไงให้เราไม่มีสวที่มาจากการแต่งตั้งแต่มีอำนาจสูงซึ่งขัดกับหลักประชาธิปไตยสากล
วันนี้มันต้องมีความยืดหยุ่น ต้องมีความสามารถในการทำงานร่วมกันได้โดยที่ไม่มีเงื่อนไขความขัดแย้งเพิ่มเติม
พร้อมหรือเปล่า ที่จะแหกกรงขังที่เกิดจากอำนาจของคนที่ไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลง
ไอ้มาตราสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ให้สวแต่งตั้งโดยคสชเนี่ย มาเลือกนายกรัฐมนตรีนี่มันไม่แฟร์อยู่แล้ว เขียนไปทำไมวะ เขียนให้มันทะเลาะกันเปล่าๆถ้าเราชกใครนะแทงใครไปที่หัวใจครับเสนอขอแก้สองเจ็ดหนึ่งมาตราเดียวแล้วไปเข้าสภาเป็นยังไงรู้ป่ะบรรยากาศฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลเราต้องการเสียงสวมาโหวตให้เราเว้ยปรากฏว่าก็พยายามพูดหวานล้อมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วแต่บรรยากาศเป็นบรรยากาศทะเลาะกันอ่ะ พอคุณทะเลาะกันโป้งปุ๊บไปขอให้เขาโหวตนี่เขาไม่โหวตให้แล้วไง
ผมเห็นด้วยว่า สองเจ็ดสอง เป็นปัญหา น่าจะเป็นมาตราที่ขัดกับหลักประชาธิปไตยมากที่สุด เพราะทำให้ประชาชนในการเลือกนายกเนี่ยเสียงของเรา เจ็ดหมื่น คนรวมกันเนี่ยเท่ากับสวหนึ่งคนนะครับเสียงของเรา สิบแปด ล้านเสียงรวมกันเนี่ยเท่ากับสวสองร้อยห้าสิบ คน แต่มีอำนาจเยอะมาก นอกจากอำนาจเลือกนายกแล้วมีอำนาจในการมาโหวตกฎหมายปฏิรูปประเทศร่วมกับสสนะครับมีอำนาจในการขัดขวางการแก้ไขรัฐธรรมนูญ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องแก้แน่นอน ทำยังไงให้เราไม่มีสวที่มาจากการแต่งตั้งแต่มีอำนาจสูง ซึ่งขัดกับหลักประชาธิปไตยสากล
รัฐธรรมนูญตัวของเขาเองมีปัญหา เขาไปเอื้อ นะครับ ว่าสวเนี่ย ต้องเอาด้วยนะต้องเกินหนึ่งในสามก็คือต้องเกินแปดสิบสาม แปดสิบสี่เหมือนจะมี conflict of interest โดยถูกกฎหมายได้ คือมันล็อกไว้ เพราะงั้นเราจะพยายามยังไงมันก็ติดล็อกตัวมันเอง พวกเราทุกคนอยู่บนเวทีเราก็ได้แต่บ่น เราสนับสนุนว่าเราอยากให้มีสสร สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนจริงๆซึ่งมาร่างรัฐธรรมนูญใหม่
ผมจึงขอเสนอครับทุกพรรคการเมืองประกาศเลยฮะ ว่าหลังการเลือกตั้งคราวนี้ ใครจะมาเป็นอันดับหนึ่งก็ตามท่านจะสนับสนุนพรรคการเมืองนั้นตั้งรัฐบาลหักสวสองร้อยห้าสิบคนเสียตั้งแต่วันนี้ปัญหาที่มันเกิดคืออะไรรู้ไหม คือพอบอกว่า สวมีอำนาจโหวตนายกได้เป็นปัญหาแต่พอเลือกตั้งเสร็จไปร่วมกับสวยกมือให้ฝ่ายที่แพ้เลือกตั้งเป็นรัฐบาลมันจึงเป็นปัญหาใหญ่ไงครับ
เวลาแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันแก้ยากกว่าปกติตรงที่มันต้องใช้เสียงสวหนึ่งในสาม คุณต้องปลดล็อกนั้นก่อนเพราะสวชุดนี้มาจากการแต่งตั้ง เมื่อคุณปลดล็อกตรงนั้นได้ปุ๊บก็เอาเสียงข้างมากของรัฐสภาสิสวก็โหวตมาสสก็โหวตไปแล้วดูซิว่าคะแนนออกมายังไงแต่คุณอย่าไปเบรกโดยใช้สิทธิพิเศษแฮนดิแคปทางการเมืองว่าต้องได้เสียงสวถึงหนึ่งในสามนะ
จำเป็นต้องมาหาทางออกที่ไม่จำเป็นต้องอาศัยเสียงของสว นะครับซึ่งทางออกนั้นเนี่ยก็คือข้อเสนอที่พรรคก้าวไกลประกาศไปเมื่อเดือนที่แล้วคือการจัดประชามติพร้อมกับวันเลือกตั้งเลยครับให้ประชาชนเนี่ยมาลงคะแนนเสียงนอกจากการเลือกสสเขตสสบัญชีรายชื่อแล้วลงคะแนนเสียงว่าเห็นด้วยหรือไม่ให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยตรง
พวกเราทุกคน ทำงานทางการเมืองสำคัญที่สุดเลยพวกเราเนี่ย จะต้องไม่หยอดนะครับอะไรที่มันจะเกิดความขัดแย้งเพิ่มเติมแล้วมันต้องสืบทอดมาถึงรุ่นน้องๆไม่เอาละวันนี้มันต้องมีความยืดหยุ่น ต้องมีความสามารถในการทำงานร่วมกันได้โดยที่ไม่มีเงื่อนไขความขัดแย้งเพิ่มเติมเราต้องอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงแต่เราจะแก้ไขปัญหาได้ตรงจุด
ถ้าพูดเสียให้ชัดมันอยู่ที่คนที่เสนอตัวเป็นตัวแทนประชาชนนะพร้อมหรือเปล่า ที่จะแหกกรงขังที่เกิดจากอำนาจของคนที่ไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลง